มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกา บทที่1ข้อที่26ถึงข้อที่38ความว่า เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้วพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อเมืองนาซาเร็ธ มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ซึ่งหมั้นอยู่กับชายชื่อโยเซฟในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าไปในบ้านและกล่าวแก่พระนางว่า จงยินดีเถิด ท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับท่าน เมื่อได้ยินถ้อยคำนี้พระนางมารีรู้สึกวุ่นวายใจมากถามตนเองว่า คำทักทายนี้หมายความว่ากระไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่าน เป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้า จะประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิด บรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขา จะไม่มีสิ้นสุดเลย พระนางมารี จึงถามทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่า พระจิตเจ้า จะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้น บุตรที่เกิดมา จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูสิเอลิซาเบธ ญาติของท่าน ทั้งที่ชราแล้ว ก็กำลังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใด ที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ ก็จากพระนางไป คุณผู้ฟังครับวันนี้เรายังอยู่ที่นาซาเรต นาซาเรตนั้นเป็นภูมิลำเนาของ พระนางมารีและโยเซฟ นาซาเรตนั้นอยู่ห่างไกลจากกรุงเยรูซาเล็มอันเป็นศูนย์กลางชีวิตและการถวายเครื่องบูชา ของผู้คนโดยเฉพาะชาวยิวในยุคนั้น นาซาเรตนั้น ว่ากันว่าเป็นเมืองที่ตั้งบนเส้นทางการค้าขายสายหลัก ที่นั่นมีพ่อค้าชาวต่างชาติและมีทหารโรมันผ่านไปผ่านมาเป็นประจำ เพราะฉะนั้นนาซาเรตจึงมีชื่อเสียงว่าผู้คนทำตัวไม่ขึ้นกับใครและเย็นชา คุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้าประสูติที่เบธเลเฮมแต่พระองค์ทรงเจริญวัยที่นาซาเรตแห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามประชาชนชาวนาซาเรตนั้นไม่ยอมรับว่าพระองค์เป็นพระผู้ไถ่ คุณผู้ฟังครับวันนี้ทูตสวรรค์ปรากฏ แก่พระนางมารี พระนางมารีนั้นสับสนวุ่นวายพระทัย พระนางมารีนั้นอายุก็น้อย ยากจนก็ยากจน และก็เป็นหญิง ซึ่งทั้งหมดนี้อย่างที่ผมได้เคยนำเล่าว่าเป็นลักษณะของคนในสมัยนั้นที่เชื่อว่าพระเจ้าคงจะไม่ใช้อะไรมาก แก่คนที่อายุน้อยแก่คนที่ยากจนแก่คนที่เป็นหญิงไม่ได้ แต่วันนี้ ทุกท่านก็ได้เห็นแล้วว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเลือกมารีให้ทำงาน หรือให้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ด้วยความเชื่อฟังยิ่งกว่าที่พระองค์เคยเรียกร้องจากผู้ใด จากบทพระวรสารวันนี้ทำให้เราได้ รู้ว่าเรา อาจจะดูเหมือนว่าความสามารถประสบการณ์หรือการศึกษาของเราไม่น่าจะได้เป็นผู้ที่พระองค์ทรงเลือกให้รับใช้ แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งนี้ ความคิด ดังนี้ ไม่ควรที่จะจำกัดทางเลือกของพระเจ้าพระองค์นั้นทรงใช้เราได้หากเพียงเราวางใจในพระองค์เท่านั้น คุณผู้ฟังครับการที่พระเยซูเจ้าประสูติ จากหญิงพรหมจารี ถือเป็นการอัศจรรย์ที่หลายคนพบว่ายากที่จะเชื่อ ว่ากันว่ามีข้อเท็จจริง3ประการที่สนับสนุนและสามารถช่วยเสริมความเชื่อของเราคริสตชนได้ ประการแรกท่านนักบุญลูกาผู้บันทึกบทพระวรสารวันนี้เป็นนายแพทย์ เขาย่อมรู้ดีว่า เด็กทารกที่เกิดมาเกิดมาได้อย่างไร เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อเรื่องการประสูติมาจากหญิงพรหมจารีนั่นก็หมายความว่ายากพอๆกันกับเราแต่ว่าท่านนักบุญลูกาวันนี้ได้บันทึกเรื่องราว จากบทพระวรสารในฐานะที่เป็นข้อเท็จจริง นี่คือประการแรก ส่วนประการที่สองท่านนักบุญลูกาเป็นนักสืบเสาะค้นหาตัวยง เพราะฉะนั้นผู้ที่บันทึกบทพระวรสารตามพยานที่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตนเองตามที่เชื่อกันมาว่าในสองบทแรกท่านนักบุญลูกาได้ข้อมูลจากการพูดคุยกับพระนางมารี นี่เป็นเรื่องที่พระนางมารีได้เล่าไม่ใช่เสริมเติมแต่งขึ้นมา ประการที่สามคริสตชนและก็ผู้เชื่อในยุคนั้นผู้ที่กราบนมัสการพระเจ้าในยุคนั้นในฐานะพระผู้สร้างจักรวาลควรที่จะเชื่อว่าพระองค์มีฤทธานุภาพที่จะสร้างทารกขึ้นมาในครรภ์ของ หญิงพรหมจารีได้ คุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ ประสูติมาโดยปราศจากบาปที่เข้ามาในโลกทางอาดัม พระองค์ประสูติมาในฐานะผู้บริสุทธิ์ ดุจเดียวกับอาดัมที่ได้รับการเนรมิตสร้าง มาอย่างไร้บาป หากแต่ตรงกันข้ามกับอาดัมครับ อาดัมที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะพระเยซูเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าจึงสามารถรับโทษบาปแทนเราและทำให้เราเป็นที่ยอมรับในสายพระเนตรของพระเจ้า วันนี้พระนางมารีหลังจากที่ได้รับฟัง คำกล่าวจากทูตสวรรค์แล้ว นอกจากวุ่นวายพระทัยแล้วพระนางยัง น้อมรับด้วยความยินดีข้าพเจ้า เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด ทั้งที่พระนางรู้ดีว่าชีวิตต้องพบต้องเผชิญกับเหตุการณ์อะไรบ้าง คุณผู้ฟังครับหญิงสาว ที่ยังไม่แต่งงานแต่ตั้งครรภ์ในยุคนั้น ต้องเสี่ยงกับวิบัติหลายประการ นอกจากบิดาของเด็กจะไม่ยอมแต่งงานกับนางด้วย นางอาจจะไม่ได้แต่งงานเลยชั่วชีวิต ถ้าบิดาของนางเองไม่ยอมรับนางไว้ นาง อาจจะจำต้องขอทาน หรือไม่ก็เป็นหญิงโสเภณีเพื่อเลี้ยงชีพ และมารีเอง ซึ่ง ตั้งครรภ์โดยเดชะพระจิตเจ้าก็เสี่ยงกับการถูกหาว่าบ้าด้วย แต่ถึงแม้ว่าต้องเสี่ยงอย่างนั้น วันนี้พระนางมารีก็ยังกล่าวจากจิตจากใจของนาง ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด คุณผู้ฟังครับเมื่อ พระนางมารีพูดเช่นนี้ พระนางไม่รู้ว่าตนเองจะมีโอกาสอันยิ่งใหญ่ พระนางรู้เพียงว่าพระเจ้าขอให้นางรับใช้พระองค์และเต็มใจจะเชื่อฟัง พระองค์ ส่วนนี้เองครับทำให้เราได้ข้อคิดว่าอย่าคอย จนต้องเห็นถึงที่สุดแล้วจึงจะถวายชีวิตรับใช้พระเจ้า หากแต่จงถวายตัวด้วยความเต็มใจ แม้ เมื่อดูเหมือนว่าการกระทำเช่นนั้นดูน่าจะเป็นเหตุให้เกิดความวิบัติแก่เรา คุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารย้อนไปพูดถึงเรื่องของเอลิซาเบธญาติของท่านซึ่งเป็นหมันและชรานางตั้งครรภ์แล้วได้6 เดือน คุณผู้ฟังครับ ในยุคนั้นเมื่อใครก็ตามที่ได้ยินคำประกาศว่าเด็กจะเกิดมา ในยุคพระคัมภีร์เดิมในยุคนั้นจะมีปฏิกิริยาต่างๆกัน ซาร่าภรรยาของอับราฮัมหัวเราะ เศคาริยาสงสัยลูกของตนเองเป็นใบ้ แต่ตรงกันข้ามมารี ยอม นางเชื่อฟังคำจากทูตสวรรค์ และยอมรับที่จะเป็นแม่ให้กำเนิดเด็กคนนั้น ในสายตาของมนุษย์เรา ดูว่าเป็นไปไม่ได้ พระเจ้าพระองค์ทรงสามารถทำทุกสิ่งที่เป็นไปได้ และเช่นเดียวกันครับเราก็ไม่ควรที่จะหัวเราะ กลัวหรือสงสัยในคำเรียกร้องของพระเจ้า หากแต่ควรที่จะเต็มใจ ยอมรับที่จะเป็นไปตามนั้น ดังเช่นพระนางมารี ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ รักในองค์พระคริสตเจ้าประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบพระคุณและสวัสดีครับ